ที่ยังใช้โทรศัพท์โบราณอยู่ต้องถามก่อน Android เท่าไหร่นะ Android 11 ใช่ไหมครับ Android 11 ขึ้นไปนะครับที่จะ ถ้าเป็น Android นะครับที่จะรับได้คือ Android 11 ขึ้นไป iOS 15 นะครับจะมีข้อจำกัดตรงนี้นะครับ Cell Broadcast จะมีข้อจำกัดเรื่องของตัวโทรศัพท์ที่จะเป็นระบบปฏิบัติการตั้งแต่ Android ตั้งแต่ 11 ขึ้นไปนะครับถึงจะรับได้ถ้าเป็น iOS ตั้งแต่ 15 ขึ้นไป เนาะบางคนอาจจะ อะไรนะ เอ้ยไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นต่ำกว่า 11 จะไม่ได้รับ นะครับอันนี้ก็เป็น Cell Broadcast นะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งเหมือนทางพี่บอกว่าไม่ได้แจ้งทุกพื้นที่ นะครับแต่รอบนี้เหมือนกับจริงแล้วมีการประชุมกันเมื่อวันจันทร์ นะช่วงบ่ายๆก็มีการแจ้งเตือน ก็น่าจะเป็นการทดสอบเพราะตอนประชุมกันวันจันทร์เนี่ยบอกว่าเหมือนกับว่าจะยังไม่แจ้ง ให้ทราบทั่วกันนะครับก็คือ จะแจ้งเฉพาะเจาะจงทีนี้หลักการแจ้งของเขาก็คืออะไรครับเขาแจ้งเฉพาะพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ เครือข่ายไหนนะครับถ้าอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่แจ้งเตือน เนาะพื้นที่ที่แจ้งเตือนก็คือเราอยู่ที่อะไรครับเสาส่งสัญญาณไหนตรงไหนพื้นที่นั้นนะครับก็จะรับแจ้งเตือนเป็นกลุ่มๆไป นะครับจะเฉพาะเจาะจงไป นะครับตอนนี้ที่เคยแจ้งเตือนไปแล้วก็จะมีในเรื่องของ อะไรครับที่เคยใช้แรกๆเลยแผ่นดินไหวเนาะแล้วก็อุทกภัย นี้แผ่นดินไหวล่าสุดแจ้งไหม นะ นี่ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งแผ่นดินไหว เนาะ การแจ้งเตือนการพยากรณ์ต้องเอาอย่างนี้ก่อนเรื่องการพยากรณ์ อะไรที่อยู่บนดิน ขึ้นไปบนฟ้า พยากรณ์ได้ อะไรที่อยู่บนดินแล้วขึ้นไปบนฟ้าพยากรณ์ได้อะไรที่ต่ำกว่าดินลงไป พยากรณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแผ่นดินไหว จะแจ้งเมื่อหลังจาก ว่าเกิดแล้วใช่ครับแล้วพอเกิดแล้ว after shock เมื่อไหร่รู้ไหม ไม่รู้ครับ เขาแจ้งให้เรารู้ว่าให้ระวัง เท่านั้นเองนะครับเขาบอกว่าไหวแล้วไหวเท่าไหร่ ถ้าไหวในทะเลเขาก็จะแจ้งว่าคาดการณ์ว่าจะเกิด สึนามิ ให้ขึ้นที่สูง แต่เกิดหรือไม่เกิด ไม่รู้ นะครับเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้ ทีนี้ เขาจะแจ้ง พอไหวแล้วแจ้งเลยทุกครั้งไหม ไม่ครับประมวลก่อน ประมวลอะไรครับ ลักษณะของการเกิด จุดที่เกิดความแรงความลึก ระยะทางที่มาหาเรา นะครับพิจารณาหลายอย่างนั้นแผ่นดินไหวจะไม่เหมือนกับ ภัยอื่น นะครับภัยอื่นเพราะฉะนั้นที่บอกอย่างนี้เพราะอะไรครับถ้าแจ้งแล้วไม่เกิด อย่าไปด่าเขาเนาะ นะครับเดี๋ยวบอกไอ้เด็กเลี้ยงแกะเปล่า นะครับแจ้งแล้วไม่เกิดไม่ใช่นะเขาเองก็ไม่รู้แต่เขาอะไรครับพิจารณาแล้วว่ามีแนวโน้มที่จะเกิด นะครับแต่อะไรที่อยู่บนดิน แม่นไหม นะครับฝนตกน้ำท่วม ตอนนี้ต้องบอกว่าเราช่วงหลังมาเนี่ยเราค่อนข้าง จะแจ้งได้เป็นพื้นที่ที่แคบลง นะครับต้องยอมรับว่าพื้นที่แคบลงแต่ ระยะใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นคืออะไรครับ เราสามารถแจ้งเตือนได้เลยครับ5 วัน 7 วัน ว่ามีพายุว่าจะเข้า แต่ความแม่นยังแม่นไหมไม่แม่น การที่จะแม่นครับอยู่ประมาณ 1-2 วัน นะครับว่าจะเข้าตรงไหนอะไรอย่างไร นะครับ 1-2 วัน นะครับอย่างรอบนี้นะครับเขาบอกว่าน้อยกว่าวิภานะ ครับแต่น้อยกว่าวิภาขนาดไหนก็ ต้องดู นะครับแล้วเวลาอุตุ แจ้งเตือนเราจะเห็นไหมเขาบอกว่าอะไรครับ 40% ของพื้นที่ 60% ของพื้นที่ 80% ของพื้นที่ เห็นไหมครับเขาจะบอกเป็นลักษณะของเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่แต่เขาพิกัดถ้าจะชัดๆเนี่ย จะเป็นลักษณะของอะไรครับ ภาพถ่ายดาวเทียม ใครเคยดูบ้างครับในเว็บอุตุ